ได้กินแล้วเหรอวัน
ลก
สวัสดีครับ
นั้นน่ะ
ใช่วันนั้นที่
สวัสดี FC
กินเลยเรา
หวานไว้น่ะ
ที่น่ารักครับ
สองอ่ะเราไม่สนใจแล้วเรา
นี่
FC ทั่วโลกครับ
สองเลยนี่
หวานออกจากแปลงเลย
ผักไทยบ้านนอกนี่เอ้ย
นั่น ไทยบ้านนอกอีกแล้ว
โอ้ยไทยบ้านนอกเอ้ยมากินข้าวเด้อ
ไทยอุด รที่จะไปคิดถึงเขาเขาไม่คิดถึงเราเนี่ย
ไทยอุดร
เออ
เราจะไปคิดเออเว้ย
เฮ้ ยคนละบ้าแล้ว
อิ๊วขอบคุณค่ะ
วางนู่นเลยวางนู่นเลย
โอ้ ยอืม
มีข้าวขา
อืม
วขาว
หลบไปแล้ว
ข้าวขาวขาว
ข้าวขาวเหมือน
คิดถึงเขาอยู่
เหมือนเจ้าของเขาเลยอ่ะ
อืมเนาะของแซ่บ
ใจเขาขาวแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ย
อืม
ขาวแบบนี้เลยนะ
อืม
อันนี้ผักติ้วไหมครู
อื
ไม่ใช่ว่าผมจะมา
ผักติ้วบ้านเฮาเด้น
ม
เอาจริง ๆ แล้วทุกท่าน
ผักติ้วอีกค่ะผักติ้วอร่อยอืม
ยอดรัวๆเลยอืม
ไม่ใช่ว่าผมจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าเด้อลุงจิม
กินครับ
อืม
มี่ไม่ได้ไปหาใครง่ายๆ เด้อ
ใช่
ถ้าเขาไม่จริงใจเนี่ย
อืมกินน่ะอืม
เอาช้างมาลากก็ไม่ไป
หยุด หยุด
เอา
กินข้าว
เอากิน
ไข่
ซา
ข้าวก่อน
ครับเออ
ว่าว
เศร้าว่า
เออนี่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
กินข้าว อืม
วันนี้เป็นครั้งแรกที่
อืมอ่านี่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 อืมมันไม่แซ่บเหมือน
ที่
ตำบักหุงเอง
เขาทำเลย อืม
ไม่ตำถั่วมันอร่อยที่สุดในโลกเลยอ่ะ
เออ
เอาอีหลี
อืม
พอตำเองใช่ไหม
ไม่ไม่ตำเองหรือไม่ตำเองก็ช่างแต่ว่ามันมันแบบว่า ผมชอบแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย
แนว
แบบนี้เลยนะ
แนวบ้านๆ
เออ ถ้าถ้าจะแบบว่าไม่ตำให้มันเป็นเป็นเป็นตอนตอนๆอ่ะ
แม่ ถ้าถ้าบอกตั้งแต่ทีแรกนะ
บ่กิน
ตำแบบโคโลคิเล
เออ
เออโคโลเคเลบ่กิน
อืมอืม
เขา อืมเขาไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
คุยหน่อย คุณทอมมี่มาตั้งนานแล้ว
คุณทอมมี่มากินเขาวเด้อ
เอากินเขา
กินเขาวน้ำเดี๋ยว
นี่หนูใส่นี่ให้คุณแม่ครูไปอย่างจำหนับเลยนี่
ตอนนี้ลุงชักแล้วบอก
อ่ะ
หืม
บักกอก
ประกอบประกอบ
หนูใส่บักกอกไม่ให้ปลา
มันมีปลาร้าไง
อืมไม่ได้
อืม
นิดเดียว
บ่ได้
เอาบักกอกไปอย่างเดียว
ข้าวติดมือ
ลุง ตุ่มปลาคอมีไข่ด้วยตัวเล็กๆมีไข่แล้ว
เกรงใจ
อืมเนาะขอบคุณค่ะคุณนัท
แล้วบักกอกอย่าง
นะ
อืม
เดียว
ดูถ้าดูปลาช่อน
นี่ปลาช่อนตัวเล็กมีไข่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อื ม
เอามาจากไสก็บ่ฮู้
ไข่เบ้อเร่อเลย นั่น
มาจากตลาดบ่
น้องนั่นไหมน่ะตรงนู้นน่ะเดี๋ยววัน
น้องนั่นนะ
บ่เสือ
นี้ลุงลุงได้ลงแน่นอน
ปลาไทยอุดรจับเองเห็นไหม
โอ้โห
รู้ไหมว่ามีร้านขายสวิงไหม เราคิดเห็นตรงนั้นเราจะทำ
นี่ปะ
อืม
เราบอกชวนลุงจิมไปมาบอกว่า คุณมีสวิงไหม
อืม
อืม แล้วก็ไปเอาตรงนั้น
อืม
พอเลยบางเดียว
อืม แมน
ไม่พอ
ตรงนั้นน่ะเยอะ
นั่นแหละเราหาอยู่ว่ามีสวิงไหม
ตรงนั้นน่ะเยอะมากเลยแม่ครูดูเดี๋ยว
เนาะ
ปลาท้องนา
กล้องกล้องจะปลิวไหม
อืม
ไม่ปิวไม่ปิว เราอะ
เดี๋ยวไหม
เราไปซื้อสวิงมาบอก
เราหาได้จากท้องนานะปลาเนี่ย
อืม อืม
ไทยอุดรช้อนมาสองวันแล้ว
บนบ่น่าเชื่อว่าไทยอุดรนี่ข้าวเดียวกับเป็นเป็นเป็นอาหารมาแล้ว
อืม อืม
ฮะไทยอุดรเจ้าคือเก่งแท้
อ้าว ก็ลุงบอกสิบนาทีนะ
อืม
ไข่
แบ่งแบ่งไปไข่เอาเอา
ขอหน่อย
เอาเลย
ถ้วยมา
ขอหน่อยขอหน่อย
เอาเลย
เอาให้ให้คนหาน่ะมาถ้วยมาเอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
แม่แม่แม่หนูเอาแต่ไข่หน่อยเดียว
กินเลยกินเลย
นั่นแหละเอาไข่มาใส่ถ้วยมา
นิดเดียวนิดเดียวอยากกิน
ไข่ประคอ
กินก็อยู่เด้อจ้าพี่
เอาถ้วยนี่ใส่ให้น้อง
พี่กินส้มตำกันบ่
โอ้ย
ตักเลย
ส้มตำฝีมือหนูได้แสบเอ้ยฝีมือลุงจิม
โอ้ย โอ้ย
ลุงจิบตาม
ไทยอุดร
ตักครึ่งเลยตักครึ่งมาเออนั่นแหละเอาไข่ออกข้างนึงให้คนทำด้วยกับน้องเขา
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยอืม สวัสดีพี่พี่ๆทุกท่านครับ
บอบอเอามีหน่อยเดียว แม่ครูกินไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ไทยอุดร
เออแค่นั้นแหละลุงจิม
นี่ไงในนี้เรายังไม่ได้
เที่ยวไข่
ไทยอุดรมันสุกอยู่บ่ไทยอุดร
ลุกลุกลุก
คุณอย่าเพิ่งทำอย่างนั้นทำไมไม่ใส่ถ้วยให้น้อง
พอแล้วหนูเด็กลูกทุ่งได้แล้วพอแล้ว
จะไป ไป
ไข่ มันไปไหนแล้วล่ะ
อ่า
เออจัง
นี่ประจัง
อ่า
โอ้ยเอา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 
ปลาบ้านเรา
ถ้ามีไข่ปลา
โอ้โหโอ้โห
ปลาธรรมชาติ
หลดด้วยนะ
รถ
โอ้โหโอ้โห
ปลาหลดก็มีไข่
โอ้โห
สุกไว้โพด
อืม
โอ้โห
อืม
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 โอ้โหเอาถ้วยมา เอาถ้วยมาน่ะน่ะ
พอแล้ว พอแล้วพอ
เออ
ปึ๊บ
คนทำต้องกินหัว
หนูถามว่าจะซื้อ
นี่
นี่
กับข้าวมาให้มันเปลืองเงินทำไม
นี่ ไหนละไข่มันไปไหน
อ่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ใช่พี่สวิตไหม
ลา ลาอีกแล้ว
ไม่ไม่นะนี่นี่ไข่
ให้อีกแล้ว
มองไม่เห็นหรอก
มันนี่ นี่ เราต้องแบ่งครึ่งไข่
ใช่ใช่ใช่
นี่
มาพี่สวิตกินข้าว
นี
นี่่
นี่ คนทำต้อง
เดี๋ยวกินหัว
อืม
บ่
หัว หัวเล็ก
เอาหัวเอาหัวปลารดมาให้ไหม
เฮ้ยไทยอุดรหาปลามานี่พี่สวิต
เอ๊ะคุณทำต้องกินหัวเล็กนะ
ใช่
ทุกท่าน
อ่า
ที่นี่นี่ปลาร้าอร่อยที่สุดในโลก
ใช่ปลากระดี
เอาจิมมี่อันนี้
ปลาร้าปลากระดี
มันไม่ มันไม่สะใจแบบนี้ มันต้องแบบนี้นี่
ต้อง ใช้มือเลยหมางเลย
มันไปเจาะมาแล้วมันก็เจ็บเนาะแม่แม่คุณเนาะ
อืม
มันไม่เหมือนตอนไม่ไม่ได้เจาะไม่ได้ทำอะไรมัน
ใช่ ใช่
น้ำบ่ลูก
ยกอะไรก็ไม่ได้
อืม
เจอหาเรื่อง
เหมือนมีอะไรอยู่ในนี้อะ
กระดาษกระดาษ
ฮะ
เดี๋ยวนี้
ไหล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 
ไหน
ไหล
อะไร
ไหล
แล้วมือทำไมเป็นอย่างนั้น
ข้าวข้าวข้าว
ข้าว
โอ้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 ไหลไหล
ข้าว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 เดี๋ยวจะไปเอากระดาษ
กระดาษไม่ได้เราต้องไปเอาน้ำใส่กระมังมาไอ้ให้ลุงจิมล้างมือ
อ๋อ
โอ้ย ส้มตำทำไมเป็นแบบนี้เนาะคิดถึงฝีมือเจ้านัดเด้
กระดาษกระดาษ
กินได้แม่ครูกินไปโลดอย่าไปเชื่อลุงจิม
บ้า บ้า
อืมเพราะว่าหนูว่าไม่ใส่ชูรส
อืม
ปลาร้าก็ปลาร้าหนูต้มแล้ว มันไม่ได้ปลาร้าที่ไม่ต้ม
เหรอ
มันมีพิษมีภัย
อืม
เข้าใจว่าปลาร้านี่ต้มแล้วนะ
เหรอ
อืม
ปลาร้านี่พี่สวิตหนูทำเองเด้
พอแล้ว
และผงชูรสหนูก็ไม่ใส่เด้ปลาร้าหนู
อืม
เนี่ยเห็นไหม
พอแล้ว
เออจะกินให้มันหายอยากกินให้มันรู้ว่าได้กิน
มามามาค่ะ FC ค่ะ
ลุงจิมหนูนะสารพัดโรคเลยหนูยังไม่
อืม
กลัว
ตอนหนึ่งจีเมื่อนคนอื่นๆ ไปหากินอย่าพูดเรื่องคนอื่นอย่าเกิดเงียบเงียบดีแล้ว
ถึงได้อีก
อืมอืม
ลุงจิมมี่ทำอะไรก็ไม่ดีหรอก
ยายรัตยายรัตสวัสดีค่ะลุงจิมมี่เริ่มอีกแล้ว แต่ก่อนอยู่กับลุง
ตามถั่ว บอบอบอต้องอ่านบอต้อง
ก็เคย
นะ
อืมนะไม่เคย
อ่านบอ บอเลยไปเลยลุง
อันอันนี้อันนี้แม่ครูเด้อแม่ครูขึ้นนะคะ ไม่เป็นไรเด้อค่ะ
อะไรที่มันแล้วไปแล้วรู้จักให้อภัยเป็นไหม
นะคะ อ่าชวนม่วนกันนำหน่อย ไอ้พูดมากเดี๋ยวแม่ครูคิดเครียดอีกเด้อเขายังไม่ให้เครียดอยู่เด้อยายเด้อ
อืม หืมหนูไม่เชื่อว่าลุงจิมตำส้มตำได้
เอออย่าพูดให้แม่ครูเครียดเด้อ ขอบคุณค่ะ อืมแม่ครูไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครหรอกแม่ครูเป็นคนง่าย ๆนะคะ อืม แม่ครูไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าถ้าได้อ่านแล้วแม่ครูบางครั้งก็หงุดหงิดด้วยเนาะ
อย่าไปอ่านอย่ามองข้ามมันไป
กินข้าวกินข้าว
เออมองข้ามมองข้ามมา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 
มองข้ามมันไป อะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไว้
อืม
โอ้หวาดเสียวเด้
ข้างหลัง
โอ้โหอ่ะมา
เดี๋ยวบ่
ไม่หวาดเสียวสองครั้งแล้วเนี่ย
มามา
มากล้า.
สองครั้งแล้วนะ
โอ้ก้อนหินน้อย
หืม
อื้อหือเจ๊เขาโกได้บ่
ก้อนหินน้อยติดมาจาก
มันยังก่อน
ข้าว
เจ๊เขาโกบอก
อืม มันไม่ตายหรอกก้อนหินน้อยอะ
วาย
จกไหมพ่อจกข้าวไปไหมอะ
สวัสดีพี่พี่ทุก
น้องเขา
แค่มันติด
ท่าน
ไม่มีข้าวกินหรออืม
ฟัน พอแล้วหนูพอแล้วหนูจะกินทุเรียน
จกให้ ไม่ไม่จกให้ไทยบ้านนอกเอ้ย
หนูจะกินทุเรียนหนูจะกิน
ไทยอุดร
ไทยมันนอกอีกแล้ว
ทุเรียน ไปบ้านนอกกินไป
อืม อืม
หนูพอแล้ว
อืม
หนูกินข้าวไปบ้างแล้ว หนูยังกินอะไรไม่ได้เพราะหนูเพิ่งฉีดยา
บอกอย่ากินไอ้
อืม
ฉีดยาไปได้
อย่ากินข้าวเหนียวเยอะ
ใช่หนูฉีดยาไปได้ ยังไม่ถึงชั่วโมง
เรามาหาเขาเราก็นึกว่า
อืม
ชั่วโมงแล้ว
เราแข็งแรงทุกท่านเพิ่งมารู้ว่าเขาก็เป็นนู่นเป็นนี่อีกน้อง โอ้ย
เท่ากับมาเยี่ยมกันเนาะ
อ้าว
ว่าสิมาพึ่งผ้าอาศัย
เท่ากับมาเยี่ยมมาถามข่าวกัน
ก็ป่วยอีกบัดนี้
ลุงเจมส์เราจะไปกลัวอะไรเราแค่มีรูอยู่ที่ท้องเพิ่มขึ้นมา
อืม อือหืออร่อยค่ะอืมอ่ะ
นี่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 
เราไม่ได้ญาติ
อืม
โอ้ย
อืม
กินกินข้าวกินข้าว
อืม
ข้าวมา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 
อืม
ยอดเขาบอกอาหารมื้อนี้
แล้วหนูเป็นอะไรไหมหนูก็เหมือน
เฉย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 
อ๋อขอบคุณค่ะยายรัตขอบคุณมาก
เออหนูก็เหมือนคนปกติ
ๆเด้
หนูไม่เป็นไร
อที่
หนูยังคึกอยู่เออ
ห่วงใยค่ะ
หนูยังสบายอยู่
ผักอะไร
พอดีมันเป็นโอกาสที่
ผักมะตูมแขก
ฮะ
มาตุมแขก
กินกับลาบ
เรามาหาหมอแล้วแม่ครูมาอยู่นี่เป็นเดือนเนาะ
ไม่รู้รู้จักอยู่แต่ทำไมใบมันเล็กๆอ่ะ
น้องนุ่งเขาโทรหาก็อืม
นี่ไงต้นมันอืม
ฮะ
เนาะ
พี่ทิติมาเขาบอกลุงจิมช่องชื่ออะไร
ก็เลยมีโอกาสก็เลยมาแวบนะคะ
ลุงจิมมี่
มาเปลี่ยนมามาเห็นแล้วท้องทุ่ง
พาเที่ยว
พาเที่ยว
ถ้าอยู่ในในเมือง
ใช่ลุงจิมมี่พาเที่ยว เพราะว่าลุงจิมมี่
เออมันก็ไม่ปลอดโปร่งเนาะออกมาก็พอมีโอกาสพักนะคะใน
ไป ขายช่องไปแล้วช่องเดิม
อืม
ช่วงเว้นว่างเนาะ
หายไปแล้ว
บางวันนะคะอืม
เสียดายมากเสียดายแทน แต่ทำไงได้ ขายไปแล้ว
ขอบคุณความห่วงใยทุกท่านเด้อถ้าแม่ครูพูดผิด
อย่ามองข้างหลังให้มองไปข้างหน้า
มองไปข้างหน้า
อภัยนะคะ
ถ้าไอ้คนมองไปข้างหน้าเขาจะไม่ขายช่อง หนูจะสู้หลังชนฝาจบไหม
อืม อืม จบ
เออ
กลับมา
บอสต้องให้เด็กมาสอนไหมอืม
เอ้ยกุญแจรถอยู่ไหนวะ
ทำไม
กลับก่อนวะ
ว่าเอาอยู่
อืม
มองไปข้างหน้าเนาะแม่ครูเนาะ
อ่ะอ่ะผัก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 
เอาไปถอยหลังมัน
อืม ผักหน่อย
สวัสดีพี่ตอนเด้อ
อืม
อืม
ลุงจิมกินแกงบอลเป็นไหม
หืม
อร่อย
อืม
อืม อยู่ไหนบอลน่ะ
นี่เดี๋ยวอ่ะถ้ามารอบหน้าจะแกงให้กิน
เราจะซื้อบอลไปปลูกอยู่ที่บ้านอำนาจ
แกงบอลข้าวต้มข้าวต้มเสร็จแล้วด้วยแม่ครู
เอา
อืม อร่อย
เอาที่ยังไม่ได้ต้มเลยนี่ ตรงนี้เนี่ย
อืม
นะ
นี่แม่ครัวเนี่ย ตรงนี้เนี่ยไปตักแกงได้เลยแม่ครัวทำเป็นไหมทำบอลเป็น
เอาเหรอ
อืมแต่ถ้าหนูทำบอลนี่คันกันทั้งบ้านเนี่ย
มันเป็นบอลขาว
ลอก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 ออก
บอลขาวบอลขาว
แล้วก็ต้ม
อืม
อืมอืมปลาร้า
บางคนเขาก็นึ่งใส่ไอสิ่งที่ของเปรี้ยวๆ
ลุงจิม วันนี้เราจะกินซอยจุ๊บกันใช่ไหม
ต้ม
ปลาร้าไอ้นัดแซ่บดิ
อืมแซ่บปะ
ปลาต้ม
อืมอืม
ปลาร้าต้ม
อร่อยค่ะ
ลุงจิมวันนี้เราจะกินซอยจุ๊บกันใช่ไหม
มันเป็นเนื้อไอ้ไม่ใช่สำหรับจุ
สวัสดีพี่สุกัญญาดีครับเอเด้อขอบคุณครับ
คุณแม่แต๋วคุณเข้ามาคุณแม่แต๋ว
ขอบคุณครับแม่แต๋วครับ
อืม
ผมตอนนี้ผมกำลังอร่อยนะแม่นะ แม่แม่ทั้งหลายครับ
กินเยอะๆลุงจิม
ไม่เหลือแค่แค่นั้นอ่ะ
ตอนนี้
อย่าเครียดค่ะ คุณจุลีรัตน์
ลูกหิวข้าว
ไม่เครียดแล้วค่ะ เพราะว่ากินแซ่บเลยค่ะ
วันนี้หิวข้าวมากครับ
เออ
เพราะว่า
อืม
โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
แฝนท้องมานี่
ข้าวเช้านะเนี่ยเอาจริงๆนะข้าวเช้านะ
หน่อไม้
เราอยากหมกหน่อไม้จัง
เอาถ้าพอรู้รสเนี่ย
แม่คุยจะกินเยอะในหมกหน่อไม้เนี่ย
หืม
เขาก็ใส่ปลาร้าคือกันนะ
อืมอร่อยเนาะ
ถ้าพอรู้รสว่า
โอ้ยอันนี้นะอร่อยด้วยเนี่ยกินมาอืมอืมอืมอร่อย
ไทยอุดรเขายิ่งเป็นหนักกว่าแม่ครูอีกเขายังสู้
อืมใช่ไหม ลุงจิม
เขายังสู้เลย ปี
อืม
คือเห็นไปนอนแล้วอาหาร
ปีกับสามเดือน
ฮะ
เตะดังเลยตื่นเหรอครับ
<laughs> ดัง
เห็นไปนอนแล้วทำไมขึ้นมากินบับๆอยู่
เออไปตำส้มตำมาแล้วตำตำถั่ว
อืม
ตำมะฮุง
มา
อืม
ตำมะกัว
มันอยู่ที่นี่ลุงจิมกำลังใจ
อืม
อืมใช่ไหม
เข้าใจไหม เนี่ยว่างๆก็มาอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับเพื่อนกับฝูง หาอะไรทำกันไป อยู่ม่อม่อแม่แม่ๆของเราไม่ต้องเกรงใจหนู
อืม อืมโอ้ยเกรงใจเว้ยเกรงใจ
เป็นไงส้มตำห่างกันลิบลับเลยไหม
อืม
เสียดายเงินไหม
อืม
บ้านหนูก็มีส้มตำก็บอกหนูเดี๋ยวหนูจะตำให้ เออ ไม่ใส่ปลาร้าเดี๋ยวหนูก็ตำได้
นี่ไง
น้ำปลาหนูก็น้ำปลา
นี่ไง
นะคะเชฟ
เออ อร่อย อันนี้อะไรก็ไม่รู้มันจะไปทางไหน
อืม
มันก็ไม่ไปส้มตำลุงจิมซื้อส้มตำมา
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนี่ยโอ้ยเสียดายเด้
เป็นเพราะความเกรงใจ
หนูกินไม่แค่นี้พอนะ
เกรงใจไงคิดว่าน้องทำ
อันนู้นของแม่ครูนะ
ไม่เอา เรากินแล้ว อันนี้ของน้องผู้ชาย
อืม งั้นหนูไปเก็บไว้ก่อน
น้องผู้ชาย
ใครรอกินแม่ครูสาซื้อมาให้
อืมให้ใจเรากินเพราะเรากินแล้ว
โอเคครับ
กินข้าวอยู่
ทุกท่านขอบคุณครับ
อืม ตอนนี้เราถึงมาฝากน้องเรากินแล้ว
นี่เดี๋ยวขออวดก่อน ได้กินแล้วนะทุเรียน
มาหน้ามา
อืม
แคบแคบ
อืม
อืม
อร่อยค่ะ อืม
อืมแม่ครูเลือกทุเรียนเป็น
ตำถั่ว
เป็นเนี่ยเออ มันอร่อย
ตำถั่วตำถั่ว
แล้วหนูให้ซื้อ
ส้มตำ
ต้มตำ
ทุเรียนพี่สู้ซื้อทุเรียน
หมกหน่อไม้
หน่อไม้
อ่อน
ทอดหมู
อืมอันนี้แก่นะ
อืม
แกงปลาช่อน
แล้วมันจะหวาน มันมีรสชาติในตัวอร่อย
โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไม่เสียดายเงิน ใช่ไหม อืม ดูรส